สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ Rollei 35 ตัวนี้เป็นรหัส 540 นะครับ อันนี้ผมจะมา test การทำงาน ให้ชมเนาะ เพราะว่าวิดีโอ test ก่อนซ่อมก็มีแล้ว วิดีโอภายในมีแล้วนะครับ ลองตามไปดูกัน ทีนี้ ตัวนี้เปลี่ยนเฟือง แล้วก็เปลี่ยนพวกชุดวัดแสงต่างๆ ไปถ้าเกิดชุดวัดแสงนี้ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเปลี่ยนไปประมาณ 70% นะครับ นอกนั้นเป็นของเดิม อ่ะ ทีนี้มา test การทำงาน ตัวยืดหดเลนปึ๊บ ไม่หลวมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกนะ ล็อกปึ๊บ ตอนแรกก็ล็อกไม่ได้นะครับ เพราะว่าภายในเป็นสนิม ตอนนี้ล็อกได้ละ ต้องกดเพื่อปลดล็อกนะครับ พวกการปรับ F เนี่ย เวลาปรับ F หรือปรับ Speed Shutter เนี่ย เข็มที่อยู่ด้านในนี้ จะหมุนตามนะ เวลาซื้อลองไปเช็คกันด้วยนะครับ ต่อมา ตัวปรับ ISO ปรับ ISO ไม่ฝืดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เวลาปรับ ISO เนี่ย เข็มที่อยู่ด้านในช่องวัดแสงเนี่ย มันก็จะเลื่อนตามเห็นไหม ผมจะปรับไปที่ 100 แล้วกัน ต่อมาเทส เจ้าตัวนับฟิล์ม ผมจะเทสไปประมาณถึง 5 พอเนาะ นี่ขึ้น 2 ละ 3 4 5 6 restart โดยการเปิดฝาหลังมันนะครับ กลับไปที่ restart เหมือนเดิม อันนี้ดูภายในตรงนี้ล้างสนิมออกไปแล้วสีมันลอกนะครับ ภายในเนี่ย ติดพวกบุกันแสงใหม่ไปให้ละ เพราะของเก่ามันเสื่อมหมดแล้วนะครับ ด้านในนี้จริงๆมันมีอีกนะ แต่อาจจะมองไม่เห็น Test ตัวกอฟิล์ม ตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ ปลดสวิตช์กอฟิล์มเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถกอฟิล์มกลับได้ ถ้าเลื่อนตัวนี้ขึ้นปุ๊บเปิดสวิตช์ มันก็จะสามารถกอฟิล์มกลับได้นะครับ ถ้าเลื่อนลงปุ๊บมันก็จะล็อก ถ้าไม่ล็อกให้ขึ้นชัตเตอร์ ต่อมา test speed shutter speed shutter B อันนี้ผม test B และเดี๋ยว test F ด้วย ปรับ F อันนี้ F 22อันนี้เปิดสุด อันนี้ 3.5 อันนี้ 22 ผมเปิดไว้ที่ 3.5 แล้วกัน ต่อมา Test Speed Shutter 2 เวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ยลูกค้ามันจะมีฝืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเฟืองเนี่ย มันถูกทำขึ้นมาใหม่นะครับ มันอาจจะไม่เหมือนของเดิมเป๊ะๆคือมันมี ขนาด ที่แบบอาจจะไม่พอดีกันเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ย เวลาปล่อยกลับเนี่ยมันจะมีติดตรงนี้นิดนึง ให้ลูกค้าดันเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่อยาก ปรับแต่งมันแล้วเพราะว่ากลัวมันจะเสียหายไปกว่านี้นะครับ ทีนี้ Speed Shutter 2 เนาะ ต่อไป Speed Shutter 4 ต่อไป Speed Shutter 8 ต่อไป 15 และ 30 60 125 250และสุดท้ายเป็น 500 นะครับ ถ้าไม่เห็นว่าม่านมันเปิดในวิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า frame rate ของวิดีโอนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเอาไป test ด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือทำแบบผมแล้วแบบ ส่องขึ้นฟ้าก็ได้ถ้ามองด้วยตาเปล่ายังไงก็จะเห็นว่ามันเปิดนะ โอเค เรื่อง ชัตเตอร์ไปละ ต่อมา เรื่องระบบวัดแสง ระบบวัดแสงผมจะถ่ายให้ดูแค่ว่ามันตอบสนองนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยผมไป test กับ ผมปรับจูนตาม Sunny 16 แล้วก็ปรับจูนตาม Nikon FM2 นะ อ้างอิงจาก FM2 ซึ่งได้ค่าใกล้เคียงกัน ตัวนี้มันจำเป็นต้องปรับจูนวัดแสงนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนพวกวงจรวัดแสงไป นี่ผมเอาไฟส่องนะ จริงๆมันต้องตีสุดนะ แต่ไฟฉายมันอ่อนไปหน่อย อันที่ใช้ประจำหายไปไหนไม่รู้ หมายถึงไฟฉายนะ แต่ตัวนี้ วัดแสงตามที่ผมแจ้งคือ ผมจูนให้ละ ใกล้เคียงกับ Nikon FM2 เลย แล้วก็ถ้าเกิดถ่ายตาม Sunny 16 เนี่ย ค่อนข้างจะ ใกล้เคียงกัน อาจจะบวกลบสัก 1 stop นะครับ ไม่เกินไปกว่านั้น อื่นๆมีส่วนไหนอีกที่ผมต้อง มี ตัววิวก็ล้างไปให้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ล้างทั้ง4ชิ้นแก้วเลย มันจะมีชิ้นเลนอยู่ในนี้2 ตรงนี้อีก2ส่วนอื่นๆ ตัวโฟกัส smooth ดีนะครับ ไม่ลื่นไปไม่ฝืดไปนะ แล้วก็เช็คโฟกัสให้แล้ว เพราะว่าตัวนี้ถอดเลนส์ออกมาล้างด้วยนะ มันจำเป็นต้องเช็คโฟกัสนะครับ พวกแป้นพวกเนี้ย ล้างให้หมดละ ตรงนี้เป็นคราบกาว เดี๋ยวผมจะเก็บคราบกาวอีกที รอมันแห้งสนิทก่อน พวกนี้ล้างไปให้นะครับ โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ทำงานเต็มระบบนะครับตอนนี้ ตัวนี้ตอนมาถือว่าอาการหนักอยู่เพราะว่าเป็นสนิมภายในเนี่ยเพียบเลย ตอนนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ โอเค ผมขอจบคลิปวิดีโอไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ